วอล์กลูกอันนั้นเป็นกระจกยื่นลงไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้น้องแจมมาอยู่ที่ผาตากเสื้อแล้วนะคะเพื่อนๆแจมมี่คะแจมมี่
Mommy Mommy
yes ทักทายเพื่อนๆหน่อยค่ะแจมมี่
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะจะ
หันหน้ามาหาเพื่อนๆด้วย
จะมาเที่ยวที่ ที่อนันเตอร์นะคะเห็นไหมมีมีบ้านคนแบบเดิม
ค่ะ
แล้วก็ นี่นะคะ
น้องแจมกำลังดูฝั่ง นู้นอยู่ค่ะเห็นไหมคะ
เห็นไหมคะข้างบนนะคะเป็นเป็นกระจก
อย่าเพิ่งไปนะคะรอพี่เจนก่อน เห็นไหมคะฝั่งนู้นค่ะ อันนี้อยู่ที่ผาตากเสื้อนะคะ
วะ เจมัน
นี่ค่ะตอนนี้น้องแจมมาที่ผาไอ้นี่นะคะ
ฝั่งนี้
มามาไหว้พระ
มาถึง ผาตากเสื้อแล้วค่ะ
ด้วยฝั่งนี้ อะไร
เอาหนูตังอยู่นี่ พี่เจนตังนี่
แอมทำบุญด้วย แม่แม่หยอดสาธุก่อน
พาน้องแจมมาทำบุญที่วัดผาตากเสื้อนะคะ โอเค
โอ้
ไปเราขึ้นไปตรงโน้นสกายวอล์กเอาน้ำมันไปเติมตะเกียง พี่พี่พาอุ้มนะคะน้องแจมไม่ยอมเดินค่ะ พอมาถึงตรงนี้แล้วกลัวตอนแรกผมจะมา
เสียวปะ
แจมมี่บอกเพื่อนๆที่หนูมีความรู้สึกยังไงบ้าง
<laughs>
มีความรู้สึกยังไง
เสียว
เสียว
อันน่ะออกมาอีกนิดนึง
ดูนะคะข้างล่างจะเป็นพื้นกระจกค่ะ เป็นพื้นกระจกนะคะตอนนี้เรา ยื่นออกมาตรงผา
นั่งเอียงล่ะ
เขาเรียกว่าสกายวอล์กนะคะ อันนั้นเป็นวิวฝั่งประเทศตรงข้ามค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะคะแจมมี่ไปแล้ว เห็นวิวฝั่งตรงข้ามไหมคะ เขาจะมีคำเตือนบอกนะคะเข้าได้ไม่เกินยี่สิบคนค่ะ เนี่ย เห็นไหมคะ ข้างล่างเป็นอย่างนั้นเลยนะคะแม่แหม่มไปมาแล้วค่ะเห็นไหมคะ นี่เราเดินไปเขาจะมีรองเท้าให้ใส่เพราะว่าจะแดดร้อนมากๆเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะข้างล่างมีดอกบัวตองด้วยนะคะน่าจะเป็นดอกบัวตองนะคะเห็นไหมคะ เนี่ยเดี๋ยวแม่แหม่มพาน้องแจมไปต่อก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะแจมมี่ไปแล้วค่ะ <laughs> แจมมี่กลัวไหมคะ กลัวไหมคะ กลัว <laughs> ขอบคุณค่ะ กลัวเหรอคะลูก พี่เจมได้ยังคะ เดี๋ยวพาไปค่ะลูก อันนี้เราอยู่บนหอระฆังนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆจะมีระฆังมากมายเดี๋ยวน้องแจมโซนมากเลยค่ะ ตรงนั้นก็จะเป็นสกายวอล์กนะคะ เห็นไหมคะ จะยื่นออกไปอย่างนั้นเลยค่ะ สกายวอล์กที่น้องแจมไปมาเมื่อกี้นะคะ เห็นไหมคะ ที่เพื่อนๆกำลังถ่ายค่ะ เวลาจะเห็นไหมคะ ดูวิวค่ะ ตรงนี้อยู่บนหอระฆังนะคะ จะมีระฆัง
คุณแม่เราอย่าไปตรงนั้นนะ
แต่เขาไม่อนุญาตให้ตีนะคะ
ก็ ไป ตัวปลอมหรือตัวจริง
นะคะ ไม่รู้เหมือนกันพี่เงาะตัวปลอมหรือตัวจริงนะแจมมี่ไป
ตัวปลอม
ดูค่ะแจมมี่เดินเข้าไปเลยค่ะ
หนูไม่เอา
เดินเข้าไปเลยเอากลัวพี่เงาะซะงั้นน่ะ ถ่ายรูปด้วย
หนูไม่ได้กลัวพี่เงาะ
หนูกลัวอะไร
อะไร
หนูกลัวอะไรคะ
เปิด จะไปข้าง
แจมมี่เขา เอาเงินใส่
ก็ยืน ยืนถ่ายก่อน
ตะข้อง พี่เงาะค่ะ
ไปยืนตรงดอกไม้แดง
ไปน้องแจมยืน
หันหน้ามา